มีใครเคยรู้สึกไหมคะ ว่าความฉลาดที่เราภาคภูมิใจ ที่เราใช้มันนำทางชีวิตและแก้ไขปัญหา บางครั้งมันกลับกลายเป็นดาบสองคมที่หันกลับมาทำร้ายตัวเรา ความรู้ความสามารถที่ควรจะนำพาเราไปสู่จุดสูงสุด กลับกลายเป็นโซ่ตรวนที่ฉุดรั้งเราลงสู่หุบเหวแห่งความพินาศทำไมจึงเป็นเช่นนั้น วันนี้ฉันอยากจะชวนทุกท่านเดินทางย้อนกาลเวลากลับไป สู่ยุคสมัยที่แผ่นดินจีนลุกเป็นไฟ ยุคแห่งวีรบุรุษ กุนซือและจอมคน ยุคสามก๊ก เราจะเข้าไปอยู่ภายใต้ร่มเงาของมหาอุปราชผู้ยิ่งใหญ่ และน่าพรั่นพรึงที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ โจโฉ ในค่ายของโจโฉนั้น เปรียบประดุจมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยมังกรและพยัคฆ์ซ่อนกาย บรรดาผู้มีสติปัญญาและความสามารถจากทั่วหล้าต่างหลั่งไหลมารวมตัวกัน เพื่อหวังจะฝากชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ แต่ในหมู่มังกรเหล่านั้น มีมังกรอยู่สองตัวที่น่าสนใจเป็นพิเศษ ทั้งคู่เฉลียวฉลาดหลักแหลมไม่แพ้กัน แต่ชะตากรรมของพวกเขากลับแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว คนหนึ่งคือเอียวสิ้ว ดั่งเพชรน้ำงามที่ส่องประกายเจิดจ้า ทุกเหลี่ยมมุม สะท้อนความปราดเปรื่องออกมา จนผู้คนต้องหยีตา เขาคืออัจฉริยะที่ไม่อาจเก็บงำปัญญาของตนไว้ได้ อีกคนหนึ่งคือกาเซี่ยง ดังหยกชั้นดีที่เก็บซ่อนเนื้อแท้และความงามสง่าไว้ภายใน ความลึกล้ำของเขาซ่อนอยู่หลังม่านแห่งความนิ่งสงบ เขาคือปราชญ์ผู้รู้ว่าสิ่งใดมีค่ามากกว่าการเป็นผู้ชนะในทุกสนาม เรื่องราวของพวกเขาทั้งสองไม่ใช่แค่ตำนานในหน้าประวัติศาสตร์ แต่มันคือบทเรียนชั้นยอดว่าด้วยศิลปะแห่งการใช้ชีวิตและการเอาตัวรอด บทเรียนที่อาจจะทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่า ในโลกแห่งความเป็นจริงที่ซึ่งเต็มไปด้วยโจโฉในหลายรูปแบบ เราควรจะเลือกเป็นใคร ระหว่างคนที่ฉลาดจนตาย กับคนที่ฉลาดพอที่จะรอด